สวัสดีครับพบกับบอลนกเขาใหญ่นรสี Channel นะครับผมวันนี้ก็มาต่อนกกับทีมงานครับผม มากับปูแขกครับปูแขก
สวัสดีครับ
ตาเลือด
สวัสดีครับ
เฮ้ยนวล ครับหวนโอ้ยังขักด้วยนะว่าธรรมดาเลยนะ
ลูกพี่ไงวะ
ลูกขี่ใหญ่อะ ใส่นกกูสามกิโลคุณ <laughs> ย่างไป
กลับไปของเขา
มาต่อนกกันครับหัวตะมาต่อไม้แรก นกป่ากับว่าเห่าดอกตานู้นว่าวัน
แต่วันนู้นน้ำมันกูใช่หรอ
มันเห่า อันที่นี่ก็มันบ่เห่าแล้วล่ะนกป่ามันมามันบ่เข้าตัวใด วนไปวนมาอยู่ ว่าสิย้ายไม้ครับผมบัดนี้ เป็นไดแต่ว่านกหยังบ่ฮู้ครับ เข้ามาแบบเก่าครับผมแบบที่ผมติดนกเขาไฟแหละครับ บินเข้ามาแล้วว่าถ้ามาก่อแล้วโดดใต้คอนพะเนียดเลยครับผม พะเนียดแล้วก็นกต่อกับคู่ครับเพราะจะติดแล้วแต่ว่าบ่ฮู้ว่านกหยังครับมันไกลแฮงโพดมัน เอาแนวนอนบ่ได้ครับมื้อนั้นก็ว่ามันถึงนกเขาใหญ่ ไปแล้วมันเป็นนกเขาไฟนะเขาหากันแล้ว ต้องไปลุ้นเบิ่งกันครับก็บ่รู้กันว่านกอิหยังมันอยู่ไกลแฮงโพด
มันเขามันเขาตัวห้านี่
ครับเป็นไดก็ ไปลุ้นกันนะครับตัวนั้นบ่รู้ว่าตัวใดปูบินมามันมาแต่ทางนกไฟนู้นพุ่นน่ะ มาก่อ ลุ้นนั้นครับผม ตอนนี้สิย้ายไม้แล้ว ก็ไปเบิ่งว่าแม่นนกอิหยังติดเนาะครับจากว่าว่านกเขาไฟว่านกเขาไฟก็บินเข้าต้นหลายๆแต่ว่าตัวติดก็
นกเขาไงผมดิเอาให้เบิ่งดอกว่า
จักสิแม่นนกเขาหยังซั่นละมื้อนั้นก็นกเขาไฟ <laughs> แต่บุญเหลือก็แล้วครับผม ครับติดตามครับผม ไปเบิ่งว่าแม่นนกหยังแท้ ครับมาลุ้นกันเนาะครับว่านกอิหยัง นี่ฝนตกครับผม ฟ้าก็ครึ้มๆน้ำก็กำลังท่วมครับผม ก็ย่างยากแน่นอนครับผมเพราะว่าน้ำ น้ำมันท่วม ให้น้าแน่แล้ว ปลาเขาเพิ่นก็ต้องย่างน้ำคันนาเนาะครับ คันนาก็ย่างยากๆครับผม นี่เอาเจ้าบุญเหลือมาก็แล้วครับผม เอาออกเทียที่สามเทียนี้ครับผม เทียแรกก็นกป้าเขาดีครับผม เทียสองก็มันเข้ามาแล้วก็ติดนกเขาไฟครับ เทียที่สามก็ถือแล้วหันจักแม่นที่แม่นนกอีหยังนกเขาหยังกันแหละครับ บ่แน่ใจว่าเป็นนกเขาหยังเพราะว่าเห็นบินเข้ามา นกเขาไฟค่ะ หลายหลายเลยครับบินเข้าในต้น แต่ว่าพอตา บินมาเกาะปุ๊บ เต้นลงใส่พะเนียด พอจะเต้นลงใส่พะเนียดปั๊บ นกต่อกับคูเด้ครับ นกต่อกับคูอยู่ แต่ก็มีส่วนเป็นนกเขา ใหญ่กันครับผม แต่ก็บ่แน่ใจมันเข้ามามันบ่ปากนะครับ มันบินมาเกาะ ปุ๊บ มันก็เต้นลงใส่พะเนียดเลยครับ แต่ว่าพอใต้ พะเนียดลั่นแล้วที่นี่ครับ ฟังเสียงอีก นกตองกับคู่นะครับ ค่อนข้างสิไกลอยู่ครับใส่ ตะนุนก็ใส่ไก่ตะเลิดก็ไก่มีตัวอยู่ไกลครับผม มาลุ้นครับว่านกหยัง แต่นกเขาไฟบินออกตัวหนึ่งแล้วครับ ไกลๆพะเนียดไปแล้ว ทีนี้ก็ต้องลุ้นว่าเป็นนกเขาหยังแล้วครับ เจ้าบุญเหรียญก็เป็นนกไม้นะครับก็บ่แน่ใจว่าถ้าเป็นนก แนวอื่นมันสิคู่บ่ เป็นนกเขาครับผม ดิ้นแล้วครับขนแตกขนแตนเลยครับผม นกเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ผมว่าสิเป็นนกเขาใหญ่คือเป็นนกเขาไฟครับผม ยังมาไกลหอดแล้วครับ แต่หัวว่าดิ้นเราเป็นนกเขาแล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์เลยครับขนล้น โอ้ครับ ขนเต็มเลยครับผม ขนปิวเต็มต้นไม้เลยครับ นกเขาชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้นกเขาอะไร แต่ว่าเป็นหน่อยๆที่เขาได้หรอครับ เป็นตัวน้อยๆเด้ ครับ จากว่าพอยนวล ใบนั้นมันหนาโพดว่าคือมันก็คือนกเขาใหญ่อยู่มันบ่เห็นไหม ใบนั้นมันหนาโพด ครับไปเอาลงไม้เบิ่งครับผม ครับตอนนี้ก็ได้เอาลงแล้วครับผม นกเขาใหญ่ครับผม แต่เป็นลูกนกครับผม เป็นลูกนกครับ สมพอมันเข้ามาแล้วมันเต้นใส่เลยครับผม พอจะติดเลยเจ้าอู้เลือดครับผม ปีกแตกไปเลยครับ โอ้ เลือดเต็มพะเนียดเลยครับเต็มหดมือผมเลย เรียบร้อยไปแล้วครับ เจ้าบุญเหลือ จัดให้แต้มแรกครับผม แล้วก็หัดไม้ครับครับนก ต่อครับผม ติดลูกนกครับ เจ้าบุญเหลือจัดให้ไปแล้ว เมื่อนั้นก็ติดนกเขาไฟครับผม ไปใส่นกป้าเขาดีอยู่ครับ เมื่อนั้นได้นกเขาไฟ นกเขาตลอดครับผม เมื่อนี้ได้ลูก ถ้าขี่ลูกตัวใดเนาะครับบ่รู้กัน นกหน่อยครับหลายขอยังได้มีเลยน้อยเดียวนึง สีใหญ่ไม้เนาะครับผม นี่พากันมาสี่คนครับ กำลังว่าสิย้ายหมายนะครับเป็นไดก็ไปติดตามชมมันอีกเนาะครับผม ว่าสิจังไดมาจังไดครับบ่ยังได้รู้เลยครับตอนรอบบ่ายเนาะครับผมบัดนี้ นี่ก็พากันกินข้าวเที่ยงแล้วก็สิย้ายเนาะครับผมอันนี้ก็ติดบินเข้ามาปุ๊บก็มา กอปุ๊บผมเห็นบินลงใส่ไปเนียดเลยครับผมติดแล้วก็ตัวนี้ก็นกเจ้าบุเรียก็คู่ ครับก็ติดตามเรื่อยๆครับผมสิย้ายหมายแล้วครับผม เดี๋ยวก่อนกลับบ้านแล้วก็สิสรุปให้ฟังนะครับว่าผู้ใดสิได้อีกบ่ที่มีคนได้อีกบ่นะครับ อันนี้ก็ ก็สิเอาไป ขึ้นลองเบิ่งกันอีกแล้วครับเพราะว่า มันเคยใหญ่แต่ไม้เดียวนะครับเคยใส่แต่ไม้เดียวไม้สองไป ไม้สองไม้สามไปที่เป็นใดก็บ่รู้นะครับมันจะสิขันคือเก่าบ่แต่ว่าไม้แรกนี่ขันดีครับผม ขันดีเฮ็ดดีครับไม้แรกแต่ว่าไม้ต่อๆไปก็ยังได้รู้นะครับผมก็ต้องลองนะครับ ครับติดตามมันครับผม ครับตอนนี้ก็ย้ายมาไม้ที่สองนะครับ ของตะนุนใส่เพราะจะ ยางมาหอดเขาเลยครับผม ตัวกำลังเหียกใส่ครับ หันคู่กันกากีกากีครับผม มีโอกาสเพื่อนครับผมไปนุนใส่ ต้นไม้แห้งครับผม ต้นเปียกกับต้นแห้งติดกัน ถือว่าเขาเร็วครับผม ยางมาหอดรถเขาแล้วครับ ต้องมาลุ้นเบิ่งว่าจะเป็นไงนะครับเห็นกระโดดอยู่ สองสามเทียแล้วครับ ตะวันเป็นต้นไม้มันต้นไม้มันแห้งต้นใหญ่ครับผม
โตกันเถอะ อืม
เขากันแล้ว
คันสองน้ำคำเข่านะ
เขาไว้ยังกักแล้ววะ
เตี้ยนไปเตี้ยนมาเตี้ยนที่ทั้งหัวเดี๋ยวนี้
อ่า
เตี้ยนตามเทียที่เทียแล้วเนี่ย
เป็นต้น มันเป็นต้นไม้แห้งน้ำเนี่ยมันเลยเต้นขึ้นไปสูง
เตี้ยนไปสมองเนาะ
ปาดโทเก็บ
บินมาทั้งนี้แถวๆนึงเลย บินทั้งนี้แหละ ปฏิเขานี่พอดีจับมามัน
เดี๋ยวผมยังไม่ใส่ครับเดี๋ยวผมค่อยติใส่ ให้เพื่อนใส่ก่อนตอนนี้เอานกกินแย่ครับผม ตะลุ่นของพี่นุ่นครับผม
เห็นอยู่ไปอยู่ต้นอยู่ข้าวว่ากันโกกอยู่หัน ตอนคู่ด้วยกันไหม
ติดตามนะครับไปเป็นได
บ่ติงแล้วไปจับหมองเดียวบ่ติงแล้ว
เฮ้ยกูกระเดาดิ
กก
ครับผมผู้แขกก็ ใส่ไม้สองก็เรียบร้อยแล้วครับผม ติดตัวเสียงไหนล่ะผู้
เสียงหน่อยวะ
เสียงหน่อยสิ ข้าวเดียวครับผมเขาเขาของพี่นุ่นค้าอยู่ยังนี่ออกเลยครับวันนี้นี่ผมยังในใส่นกนกกินใหญ่อยู่วันนี้โทรมาหาผู้แขกผู้แขกก็ติดตัวหนึ่งก็เลยขี่รถมาหาเราครับผม เสียงหน่อยติผู้
เสียงหน่อย
มันคู่กันเสียงหน่อยติ
อืม
เสียงหน่อยติดครับผม ได้ผมก็ได้ตัวหนึ่งผู้แขกก็ได้ตัวหนึ่งของพี่นุ่นเขาค้าอยู่
เดี๋ยวเลยเบิ่ง
จักจิติดบ่ติดจังใดก็บ่รู้ของพี่นุ่น
เออต้นน้อยๆต้นดูน้อยบอล
อ่า
ขันที่ซื้อนี่ล่ะแต่คูบๆอยู่เนาะบินขึ้นไปหาบักเลิศนี่ว่าสิใส่ต้นดูนี่ว่าบ่ใส่ดอกว่า ได้ยินเสียงตัวหนึ่งขันทั้งนี้ก็เลยมาตัวหนึ่งขันอยู่พูนว่ะนี่ต่ำๆ
อยู่สันต่ำนี่บ่เคยลงไปเที่ยง
อืม นั่นแล้ว โอ้ยมีแต่ปลาหนุกเนาะนี่แม่
พนกหลายพวกเตาลีดก็มาอยู่แถบนี้แหละ เตาลีดก็ได้น้าเพิ่นก็อยู่นี่เนาะ
เออ แล้วมันก็ผิดเสียงเนาะ
ครับผมก็ ติดตามกันครับอีกครับไว้เป็นใดยังในคำเลยครับผมสิได้อีกผู้ละไม้อยู่ครับ
โอ้ยได้สองไม้
ไม่เป็นใดก็ลองมึงนะครับ
จริง
จากจังโมงละสามโมงไป
มึงโทรศัพท์กูคือบ่ดังบ่ดังดิบอล บ่ดัง
ครับต้นนี้ก็เป็นไม้ ที่สองของผมนะครับไม้ตอนค่ำเนาะครับผม ผู้ผู้เฒ่าอะได้คนละสามไม้แล้วครับผม ผมนี่ไม้ที่สองครับผม เจ้าบุญเหลือกำลังขันโยนหายเนาะครับ นกป่าก็ยังได้มีมาครับ นกป่าก็เงียบเบิดครับผม คนก็หลายครับผมเขามาเบิ่งน้ำเบิ่งนาเขาเนาะครับผม คนเพ่นผ่านเนาะครับนกป่าก็ลงกินเหยื่อเนาะประมาณนี้เนาะครับผม ก็ถ้าติดตามกันบ้างครับ ก่อนที่คำจะเป็นไดเนาะครับผม ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มจะตั้งเขามาแล้วครับ คิดว่าอีกบ่โดนก็จะได้ลงเนาะครับผม แต่ว่าก็ ลองลุ้นเบิ่งครับไปเป็นไหนก่อนจะลงนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ได้มาลงแล้วครับผม โอ้ยนกป่าไหมครับ แต่ว่าเสียงดินอีกแล้วครับผม นกป่ามีติดแล้วครับแต่ว่าติดนกเขาไฟครับบัดเนี่ยโอ้เจ้าบุญเหลือนี่ หมันนกเขาไฟแล้วครับผม ไม่ตอนแรกนะครับนกกดเกือบกินครับผม นกกดไม่ยืนเฝ้าอยู่ใกล้เลยครับผมกำลังที่กินครับผมขี่รถมาก่อนครับผม บางสันนกกดโตอีกแล้วครับ โอ้หมานอยู่ครับหมานอยู่ครับ เจ้าบุญเหลือครับผม ถึงนกเขาไฟอีกแล้ว ใหม่ที่สองของมือนี้ครับผม แต้มสอง เป็นนกเขาไฟก็แมนตัวผูผมเหลียวมาเป็นแดงๆครับ ครับเดี๋ยวลงไปเบิ้งนะครับ โอ้ครับผมเป็นนกเขาไฟตัวผู้ครับผม นกกดเกือบกินครับผม มื้อนั้นตัวเมียมื้อนี้ตัวผู้ครับผมมื้อนี้ได้สองครับผมเจ้าบุญเหลือ นกเขาใหญ่ตัวหนึ่งนกเขาไฟตัวหนึ่งครับ โอ้หมานหมานครับหมานตะนก เขาไฟเลยครับผม นกเขาใหญ่กับหมานครับผม ออกสามเทีย <laughs> โอ้สุดยอดครับผม ถือว่า ถือว่าหมานครับผม นี่แม่นนกเขานี่ก็เป็นนกเขาคือเขาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามบอลนกเขาใหญ่น้อยสี channel นะครับผม วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็ได้แต่ผมกับปูแขกนะครับ ปูแขกก็ได้ไปตัวหนึ่ง ผมก็ได้ไปตัวหนึ่งครับตัวสองกับนกเขาไฟครับผม ถ้ามีคลิปดีๆสิลงให้เบิ้งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ